หมองลงเด้อพี่น้อง ต่างเพลงเรียบร้อยเด้อครับผม ขึ้นฉ่ายเฮา กองบะเริ่มบะเทิมเลย <laughs> ขึ้นฉ่าย ดับบาทดับบาท ดับบาทพี่น้องดับบาทภาษาเขมรแปลว่าสิบบาท สำเนียงอาจจะบ่เป๊ะนะพี่น้องก็ทำความเข้าใจเอาเด้อ โอ้ยฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย
อ่อน
ฮ้อนอีหลี ฮ้อนสุดๆ ข้าแม่ค้าก็เริ่มมากันเด้อครับผม ยังมาบ่ทันเบิดเต็มเบิดแล้วครับแถวนี้มีแต่พ่อค้าแม่ค้า แต่ยังมัดคือชาย
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มัด โอ้ย กวางตุ้ง
ร้อนระอุ
ฮ้อนนี่นี่ นี่เนี่ยขนาด ฮ้อน <laughs> ซับนี่แม่นี่แม่เล็กนี่แม่
พัก พักน้ำ
เออ
พักน้ำแป้ง
เออผักน้ำแปลงเป็นจะได้บุญ
แดดได้บ่ ฮ้อน
แต่ว่าธรรมชาติของ พืชเขาก็สิทนได้อยู่ดอก ฮ้อนแฮง เป็นตะงัวตะควาย อันนี้เนาะยืนตากแดดเนาะ เป็นตะบ่ยั้งเนาะ สิบบาทครับ
อ๋อยังเลย แสดงว่า เอฟ ซี ติดตามอยู่ ขอบคุณค่ะ
ผักสิบบาทครับ
อันนี้ อันนี้ผักอะไร
ขึ้นช่ายครับผมมัดละสิบบาท
ผักจากสวนเลยค่ะ
มีตั้งโอไหมจ๊ะ
ตั้งโอตั้งโอก็ขึ้นฉ่ายมันอันเดียวกันบ่
อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับ ตั้งโอกับขึ้นฉ่ายอันเดียวกัน
แต่ถ้าจริงจริงจริงขายจะแบบ
สิบบาทครับ มัดผักบ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง
มัดไปเรื่อยๆเนาะ
มื้อนี้ส่งๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ส่งๆส่งคือฝนสิตก <laughs> ลมมาแล้ว
เพราะว่า อากาศมันร้อนแห้งเข้ากันเลยมัดบ่บ่เบิดเนาะ
แม่นครับย้านฝน
มันทยอยมัดค่ะ ทยอยเอาออกจากผ้า อ่าห่อนอย่าเป็นเหี่ยว
ได้ปลาค่อใหญ่มาขายบ่มื้อนี้ เบิดแล้วบ่ บ่หมาน <laughs> ลิ้นบ่กะ แล้วแต่มัก <laughs> เขาบอกให้ซื้อ ให้ซื้อเอง เด้
จ้า จ้า
<laughs> ลมมาแล้วลมมาแล้ว ลมมาแล้วลมมาแล้ว มัดสิบบาทครับ ถือไปไว้ก่อนครับเผื่อมีเมนู อืม เดี๋ยวเมนูจะมาตามหลังครับ <laughs> สิบบาททุกอย่างครับ ผักสิบบาทครับผักบาทละสิบบาท
เอาไปทำไอ้ต้มไข่ เออ เออลืม เท่าไหร่คะ อาจะอยู่ตรง ต้มจับไก่ สิบบาทค่ะสิบบาทค่ะนี่ต้องมากับไก่เอาพวกไปจากสวนเลยค่ะ มัดละสิบบาทค่ะ ต้นหอมทานตะวันยี่สิบ สิบบาทค่ะ ยี่สิบค่ะ จากสวนเลยค่ะปลูกเองจ้ะ
สิบบาทครับ
กำสวยๆเอากำนี้เด็กสวยน้องนะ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 เอากำนี้ ทานตะวัน เออเอานี่ไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ กำละเอาสิบบาท อันนี้อันนี้ยี่สิบอันนั้นสิบเนาะ
สิบบาทครับ
บาท
มันละสิบบาท
ของเราก็เหลือบ่หลายเด้อครับผมเหลือ กวางตุ้งมัดหนึ่งขึ้นฉ่ายสามมัดแล้วก็ โหระพามัดหนึ่ง พอดีเมื่อกี้เอาไปหับหลานมาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกเร็ว
คร
ครัับ <laughs>
ครับโอ้ดื้อ คนดื้อ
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 ครับ ผัก ขายเบิดแล้วเด้อครับผม บ่เหลือพออย่างมื้อนี้ แต่บ่ได้ถ่ายตอนขายจนเบิดขนาดนั้นแหละ
ข้าแต่หยา
ข้าแต่ยากนำหลานน
แม่น้ำร้านพี่น้อง
ี่ ยากนำคนขี้ดื้อนี่นี่นี่จ้าเฮ็ดจ้าดีซะดอก
จ้า
จ้า <laughs> ไปเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้มาตลาด